จ้ะ เห็ดน้อยกำลังโผล่ นี่ ดอกมัน น้อยๆ จ้ะ โอ้โห นี่ ดอกเห็ด <laughs> น่าจ้ะ ดอกน้อยๆ เนาะ ดอกเห็ดหนึ่งดอก แต่ว่าลุ้นกันว่าจะได้ไหมเนาะจ้ะเนาะ อยู่ใต้ต้นสนจ้ะ โอ้ย ทากอีกแล้วนี่ ทาก โอ้โหจ้ะ เดี๋ยวป้านกจะทำยังไงดี <laughs> อื้อหือ นี่ ปาด ขางามจ้ะ น่ะ ดอกมันดอกเดียวเลยจ้ะ เดียวๆ เนาะ ตะกี้เดินผ่านไปมองไม่เห็นจ้ะ เดินกลับมายังไม่เห็นเนาะ เนี่ย ดอกเห็ด ดูสิ ดูสิ โอ้ย แหว่งเหมือนกันจ้ะ แต่ว่าได้อยู่ ได้อยู่ นี่ นั่น ดอกเห็ดจ้ะ ใช้ได้เนาะจ้ะเนาะ ไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่ นี่จ้ะ อีกดอกนึง ไม่ไกลกันมากเนาะ แต่ว่าเป็นแนวนี้จ้ะ นี่นะ นี่นะ โอ้ย เห็ดป้านก เป็นแต่แบบนี้จ้ะ มีแต่แบบ โอ้ย โอ้ย แต่ขาวอยู่เนาะจ้ะเนาะ ได้อยู่นี่นะ ไปปาดปาดออก กินได้จ้ะแบบนี้ มันยังขาวอยู่เนาะ หนอน ไอ้รอยทากกิน แต่ว่าหนอนยังไม่ค่อยเจาะ นี่จ้ะ นกเจออีกดอกนึง นี่ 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 ได้เห็นดอกมัน นี่จ้ะ โอ้ย คือคัน คือคันจ้ะ <laughs> นี่นะ ดอกมัน แต่ว่าแต่มันยังไม่ขึ้น โอ้ย ทากอีกแล้วนะจ้ะ ตัวมัน นี่ นะ มีแต่แนวนี้จ้ะเห็ด นั่น วันนี้ฝนตกดีดีจ้ะ คอยดูว่ามันจะขึ้นไหมเนาะ อีก 2-3 วันเนี่ยจ้ะ เห็ดมันจะขึ้นเนาะ ถ้าเกิดหลังจากฝนตกอะจ้ะ เดี๋ยวค่อยลุ้นกัน พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ นี่จ้ะ ป้านกมาป่าที่นี่นะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ จะให้ดู จะให้ดูเด้อจ้ะเด้อ นี่นะ ที่เป็นไร่ ไร่นี่เนาะ เห็ดผึ้งจ้ะ นู่นนะ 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 นู่นเด้อ นี่อีกจ้ะนี่นะ แต่ว่าเฒ่าหมดแล้วจ้ะ เกินแกง มีแต่ดอกเฒ่าๆ แต่ว่าป้านกจะเอาดอกที่อันไหนกินได้เนาะ นี่ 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 ดูทั่ว ดูทั่ว ป๊าดติโท มาเกินแกงแล้วจ้ะ นี่ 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 เห็ดผึ้ง เดี๋ยวเอาดอกนี้ก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่ นี่นะ งามกินอันนี้ ป๊าดติโธ ดอกงามเด้อ นู่นๆ ดอกน้อย ดอกน้อย เดี๋ยว อุ้ย ดอกน้อยกำลังโผล่จ้ะ นี่ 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 แม่ โพดโพเด้อจ้ะเด้อ จะว่าซะ นี่นะ นี่นะ ดอกมันกำลังโผล่ ป้านกจะแคดเอาหมดนี่แหละ ไม่ไหวดอกนี่ เนาะจ้ะเนาะ นี่สองดอกตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ นู่นอีก นู่น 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 ดอกน้อยจ้ะ แหม มันขึ้นใต้ต้นโอ๊กอีกแล้วจ้ะ นึกว่าแต่มันยังไม่ขึ้นจ้ะตรงนี้ เดี๋ยวเห็ดเหลืองก็มีจ้ะ เดี๋ยว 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 เอานี่เห็ดนี่ก่อนเนาะ นี่ อันน่ะ ดอกมันจ้ะ ดอกน้อย เดี๋ยว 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 ป้านกเข้าไปเอาเห็ด ขึ้นไปเอาเห็ดเหลือง พาขึ้นไปเอาเห็ดเหลืองนั่นน่ะจ้ะ สองดอกเห็นไหม นั่นน่ะ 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 ได้เห็นดอกมันจ้ะ แหม นึกว่าแต่มันไม่ขึ้นจ้ะ เห็ดตรงนี้ ป้านกก็ไม่ได้มาดูจักที ว่าจะเนาะ นี่น่ะ เห็ดเหลือง อันเพอเวอร์เพเวตั้งหลายดอกจ้ะ แบบเฒ่าเกินแกงน่ะ นี่น่ะ เห็ดเหลืองน่ะ น่ะ เอาดอกนี้ก็แล้วกันเนาะ เอาให้มันหมดซะเถอะ ว่าที่ไม่เอาดอก <laughs> เนาะ นี่นะจ้ะ โอ้ย ดูกัน เห็ด ตอนนี้เห็ดกำลังขึ้นจ้ะ เห็ดแบบสมาปิ 108 น่ะ เนี่ย เห็ดไอ้นี่จ้ะ เห็ดหมากเนาะ นี่ แต่ว่าป้านกจะไม่เอาดอก ป้านกจะเอาแต่เห็ดผึ้งกับเห็ดเหลืองจ้ะ เห็ดเหลืองเห็นหลายดอกอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว ป้านกจะไม่ตัดต่อเด้อจ้ะเด้อ ยาวเลยเนาะ นี่นะ เพอเวอร์เพเวจ้ะนู่นนะ เดี๋ยว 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 นี่นะจ้ะ ป๊าดติโท ป๊าดติถัง ป้านกมาสายอีกแล้ว นี่ นี่ดอกน้อยมัน แต่ว่าเอาได้ไหมเนี่ย อันไม่ค่อยงามเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ไหม มีทากดา นี่นะ เพอเวอร์จ้ะ นู่นอีก นู่น ข้างล่างก็มีจ้ะ นี่นะ ข้างล่าง เดี๋ยว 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 นั่น มีแต่เพอเวอร์จ้ะ นั่นน่ะ หลายดอกกิน โอ้ย ป้านกเสียดายมาสาย น่าจะเนาะ นี่น่ะ เพอเวอร์จ้ะ นู่นนู่น ใต้นู่นอีกจ้ะ นั่นน่ะ ได้เห็น แม่ เดี๋ยว เดี๋ยว ป้านกจะเลือกเอาดอกอันไหนที่มันงามก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะ ถ้าดอกไม่งามก็ปล่อยไว้ให้มันเฒ่าอยู่นี่แหละเนาะจ้ะเนาะ แม่ โพดโพ ยิ่งกว่าบักโมบักแตงจ้ะ เห็ดเพอเวอร์เพเวหมดเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ดูแต่สองดอกนี่ดีกว่า นี่ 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 เชิงงามจ้ะ นี่ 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 ดอกนี้เชิงงามจ้ะนี่ นี่นะ นี่นะ ดอกมัน เอาดอกไหนก่อนดี เดี๋ยว เดี๋ยว วางเห็ดอันนี้ก่อน ตะกร้าวางไว้นู่นจ้ะ นี่ นี่ เอาดอกนี้ก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ นี่ โพดโพ นี่ นั่นจ้ะ ถึงมันไม่ค่อยสวยก็โอเคเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ยุงก็พอยุงด้วยจ้ะเด้อ ตอมแต่หัวคน นี่จ้ะ อันนี้เพอเวอร์คือกัน แต่ว่าน่าจะได้อยู่ โอ้โห ถอนกันเลย นี่ นี่จ้ะ ดอกใหญ่เพอเวอร์เลย สองดอกตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้านกไปเอาเห็ดเหลืองตรงนู้นอีกก่อนเด้อ เดี๋ยวเด้อ พาไป พาไป ป้านกจะไม่ตัดเนาะ แบบยิงยาวเลยจ้ะ เสียดายเนาะ นั่นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพอเวอร์หมดจ้ะ เดี๋ยว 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 วันนี้ป้านกก็ นี่แหละ มาหลังเลิกงานคือเก่าจ้ะ กะต่า วันนี้เอากะต่าน้อยมาจ้ะ เดี๋ยว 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 พาลงไปเอาเห็ดเหลือง นี่ นี่ ทางนี้จ้ะ น่ะ ได้เห็นดอกมัน น่ะ ข้างแถวแถวเห็ดผึ้งนี่แหละจ้ะ นี่เห็ดเหลือง โอ้ย หลายดอกอยู่จ้ะ เห็ดเหลืองน่ะ น่ะ ใต้นู่นก็มี เดี๋ยว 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 ต้องลงหิน ลงหิน นี่ โพดโพจ้ะ เห็ดตรงนี้ หลายจริงๆ ไม่ได้มาตั้งนาน มัวแต่ไปไอ้ป่าคอกมาจ้ะ นี่น่ะ ดอกมัน แหม โพดโพ <laughs> โพดโพอีกแล้ว น่ะ ดอกมีแต่งามๆ จ้ะ น่ะ ขาอ่อนตุกๆ ปิกๆ เนาะ นี่ โอ้ ใต้นี่ ใต้นี่ นั่น เอาอันนี้ออกกินไหม อันดอกไม่งามก็ไม่งามก็มีจ้ะ นั่น ไม่เห็น เดี๋ยวเอานี่ก่อนเนาะ น่ะ นี่กินได้แซ่บจ้ะ ขามันแข็งแข็ง น่ะ นี่ แม่ดอกนี่ นิกงอจ้ะ นี่ นี่นะ ปาติโท กินได้คือเก่าจ้ะ เอาไปล้างให้ดีเนาะจ้ะเนาะ นั่นน่ะ ได้เห็น ทางนี้ก็มี นี่ เอ้ย อุ้ย นี่อีก เดี๋ยว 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 ไกลเกินเอื้อมอีกแล้ว ต้องคานจ้ะ ป้านกก็เก็บคนเดียวอยู่นี่แหละ นู่นๆ อีก อุ้ย จะทำยังไงดี เดี๋ยว นู่นน่ะจ้ะ ได้เห็น นั่นน่ะ ได้เห็น แต่ว่ามันเชิงไม่ค่อยงามเนาะ แต่ว่าป้านกก็จะลงไปดู เดี๋ยวป้านกต้องตั้งท่าก่อน เพราะว่ามันอันนี้จ้ะ เนี่ย ถ้าป้านกกลิ้งก็ซวยละเด้อ <laughs> นี่นะจ้ะ โอ้ย อันนี้มันงาม ปล่อยไว้นี่แหละเนาะจ้ะเนาะ นั่นน่ะ นั่น ดอกมันจ้ะ เอาไว้นี่เนาะ เต็มเลยจ้ะ นี่ ไม่ได้มาตั้งนาน โอ้ นี่ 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 ทางนี้ก็เต็มเลยจ้ะ น่ะ น่ะ เราเห็นดอกเห็ด นั่น นั่น เต็มเลย แต่ว่าดอกมันไม่งาม อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว น่าจะเอาได้เป็นบางดอกจ้ะ โอ้ย ขอโทษ ขอโทษ นี่ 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 โอ้โห ได้อยู่จ้ะ ได้ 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 นะ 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 แม่ โพดโพจ้ะ ดอกเห็ด ขามันแข็งแข็งดีจ้ะ เห็ดอย่างเงี้ย นี่ เอาให้หมดเนาะจ้ะเนาะ นั่น ปาด มันเชิงเปื้อนขี้ดินเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็เอาได้คือเก่าจ้ะ นี่ นี่นะ นั่น หมู่หนึ่งจ้ะตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว ป้านกปิดก่อน มันต้องมีอีกจ้ะ ใต้หยงใต้หญ้าใต้ไม้นี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวป้านกดูกันด้วยจ้ะเด้อ แป๊บนึง แป๊บนึง ตรงนี้สามดอก เพอเวอร์เพเวหมดเนาะจ้ะเนาะนะ แต่ว่าป้านกจะลองดูดอกนึงจ้ะ ที่ใต้ไม้เนี่ย มันจะคือไหม ดูซิ ดูซิ โอ้ย เสียดายเห็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ ดอกนี้นะ ได้อยู่จ้ะ หมวกมันแบบนี้ได้อยู่ แต่ว่าขามันน่ะ เดี๋ยวป้านกจะให้ดู นั่น แหว่งจ้ะ รอยทากมันมากินคือเดิมเนาะ โอ้ย อันหมู่เพอเวอร์เพเวนี่ตอนเกิดใหม่ๆ คือจะงามเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ นี่ นกได้เห็ดจ้ะ จ้ะ เดินมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ เจอเห็ดเหลืองจ้ะ นี่นะ ดอกมัน นั่น เห็ดเหลืองงามอีกแล้วจ้ะ เว้ย เดี๋ยว เดี๋ยวขยับมาทางนี้ น่ะ ดอกเห็ด น่ะ นี่จ้ะ ป้านกไป มัวแต่ไปไอ้ป่าคอกมาจ้ะ ไม่ได้เห็ด เมื่อวานนี่นะ ป้านกไปแล้วจ้ะ ว่าไม่ได้เห็ด ก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เลิกงานก็เลยสงสัยทางนี้จ้ะ ก็เลยมา พอดีฝนมันตกนะ ฝนตกแรงๆ จ้ะ เมื่อเช้า เมื่อคืนนี่ก็เมื่อเช้าจ้ะนะ ดอกเห็ด เดี๋ยวอันไหนน้อยก็ปล่อยไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ นะ แล้วเห็นดอกน้อยก็มี เห็นดอกนึงใต้ปลายเนี่ย ปลายไม้เนี่ย แต่ว่าน่าจะเป็นเห็ดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนจ้ะ บางทีมันก็อาจจะเป็นเห็ดขาลายจ้ะ เอ๊ะ เห็ดผึ้งจ้ะ นะ อยู่แบบนี้น่าจะเนาะ นั่น ดอกคือจ้ะ นั่น น่ะ ดอกเห็ด นี่มันอยู่ใต้นี่จ้ะ ดอกมัน เอ้ย <laughs> เห็นอีกดอกนึง น่าจะเนาะ น่ะ ได้เห็นหัวมัน แต่ว่ามันเริ่มแก่เนาะ น่าจะเนาะ มาช้าไปอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เออ นั่น โอ้ย ทากอีกแล้วจ้ะ น่ะ ตัวทากเนาะ จ้ะ เดินมาเจอดอกน้อยดอกนึง ดูซิว่าได้ไหม ขาวอวบเลยจ้ะ นี่ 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 ปาติโทนั่น งามจ้ะดอกนี่ โอ้ย งามงามดอก ดอกแรก เว้ย นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ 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 ป้านกไม่เห็นนะเนี่ย นี่จ้ะ ดอกมัน ปาด ไม่เห็น เกือบไปจ้ะ เกือบจะหนี <laughs> นี่น่ะ โอ้ย ดอกข้างกันเลยจ้ะ สองดอกนะ นี่ เดี๋ยวเอาให้ดู นั่นจ้ะ น่ะ สองดอกข้างกันเลยเนาะจ้ะเนาะ งามงามจ้ะ สองดอกนี่ จ้ะ เดินมาเจอเห็ดเหลืองอีกแล้ว นี่ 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 นั่น มาเป็นคู่จ้ะ ดอกงามงาม นี่อีกจ้ะเนี่ย ทางนี้ นี่ น่ะ ขาอวบขาใหญ่อีกแล้วจ้ะ เห็ดเหลือง เห็นเห็ดเหลืองอีกแล้ว อันน่ะ ได้เห็นดอกมันจ้ะ ขาวจั๊วะเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ ดอกมัน อุ้ย หลายดอกเลยจ้ะ นี่ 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 หั่น นะจ๊ะ ดอกเห็ด นะ ขาใหญ่เหมือนเดิม อ้วนตุกปุกเนาะ นี่ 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 แล้วก็ข้างในนู่นจ้ะ นู่นน่ะ ได้เห็น นั่น หลายดอกอยู่จ้ะตรงนี้ แต่ว่าดอกมันยังไม่ทันได้ใหญ่เนาะ เดี๋ยวอันไหนยังไม่ใหญ่ก็ไว้ก่อนจ้ะ เอาแต่อันนี้ ขยับไปตรงนี้นิด โอ้ย มันอยู่ใต้ป่า เนี่ยจ้ะ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นเนาะ อันน่ะ เอาสองดอกนี้ซะเนาะ นี่จ้ะ อันไหนตุ่มหน่อยๆ เอาไว้ก่อนจ้ะ เดินมาเจออีกแล้ว น่ะ เพอเวอร์จ้ะดอกนี้ นี่ น่ะ ดอกงามจ้ะ อุ้ย สองดอก นี่ด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย มาทางยวง <laughs> มันเป็นดินแบบ ไอเนี่ยจ้ะ มันเปียกเนาะ มันก็เลยขึ้นมาทางยวง นี่ ตุ่มน้อยๆ นิดๆ ก็เอา ถ้ามันพอกินได้มันก็ โอ้ย มันกัดหัวป้านก เนี่ย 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 เราเห็นอีก เนี่ยจ้ะ ดอกมัน มันอยู่กับรากไม้เนาะจ้ะเนาะ จกขึ้นมาเลยนี่นะ นั่น ดอกเห็ดจ้ะ นะ ได้สองดอกตรงนี้จ้ะ และช่อง และลอดช่องไอ้ต้นไอ้นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่นะ เห็นอีกแล้วจ้ะ นะ ดอกเห็ด ปลายนี่มันสูงสูงจ้ะ แต่ว่าเราต้องก้มๆ จักนิดเนาะ นี่นะ ถ้าไม่ก้มมันจะไม่เห็นจ้ะ นี่นะ ขาอวบแล้ว นกเห็นหัวมันเนาะ นี่นะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ ดอกนะ นั่น ดอกเห็ดขาไม่ค่อยอวบจ้ะ นั่น แต่ดอกมันงามอยู่เนาะจ้ะเนาะ ป้านกกำลังจะกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เอากะต่าน้อยมาก็ได้เห็ดเต็มกะต่าเหมือนเดิมจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังจะ 6 โมงเย็นแล้วเนาะ ป้านกก็จะพากลับบ้านจ้ะ นี่จะถ่ายบรรยากาศให้ดู นี่บรรยากาศจ้ะ ใต้เขาเนาะ ประมาณนี้จ้ะ